สวัสดีครับนี่วันนี้นะครับน้องภูมิสั่งอะไรเนี่ยแม่หญิงปังเย็น
ใช่
นี่นะครับวันนี้น้องภูมิสั่งปังเย็นมากินนะครับโอ้โหที่ร้านอะไรนะหอมดอกกาแฟเนาะโอ้โหอันใหญ่มากเลยอะน้องภูมิ
หอมดอก
โอ้วันนี้น้องภูมิสั่งเองเลยนะเนี่ย มีอะไรมั่งอะ นี่นะครับ
มีขนม
หอมดอกกาแฟ โอ้โหมันเขาปั้นแบบสูงเลยอะเรามีขนมปังรอบๆแล้วมีข้าวเหนียว
มีอีหนูเหมือน
อ่ะเดี๋ยวลองกินให้ดูดีกว่า
เอาเนี้ยออกก่อน
เอ้ยเอาออกก่อนเหรอ อ่ะลองกินแม่หญิงกับน้องภูมิลองกินให้ดูเฮ้ยเขามีข้าวเหนียวมาด้วยเนี่ย
มี
ข้าวเหนียวสีม่วงเหรอ
เดี๋ยวกิน
เป็นอัญชัน
อ่าเดี๋ยวลองน้องภูมิชิมให้ดูนะครับอ่ะชิมตรงไหนก่อนน้องภูมิมา
กินนี่ก่อน
โอเคโอเคโอเค อุ้ย
ข้าวเหนียว
อร่อยปะ
อร่อย
ฮะ โอ้ของพ่อมาแล้ว โอ้ อันนี้ของแม่หญิงปะเนี่ย
ใช่
นี่ของแม่หญิง โอ้โห น่ากินมาก
นู่นดิ
อันนี้ก็ของแม่หญิงเหรอ
ใช่
โอ้โหนี่ของแม่หญิงสองอันเลยฮะ โอ้โห
ขอกินหน่อยนะ
อ่าลองแม่หญิงชิมมั่ง ไหนลองหมุนดูรอบๆดิ อ๋อ โหน่ากินมาก
ชอบอ่ะเด็กชอบอ่ะ
โอเคเดี๋ยว อร่อยปะน้องบุ้ม โอ้โห
ชอบเลย
ระวังระวังมันเย็นนะระวังมันเย็นเกินอ่ะ
หวาน น้ำแข็งเด็กอ่ะ
ระวังมันเย็นเกิน นั่นนั่นเจ็บแล้วว่ะเย็นจัดอ่ะ ต้องค่อยๆกินทีละน้อย
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหั่นข้าวเหนียวให้
อุ้ย ข้าวเหนียวต้องให้แม่หั่นไม่ให้
ตักข้าวเดี๋ยวลูก
ข้าวเหนียวสีม่วงอ่ะอร่อยปะ
พ่ออยากกินปะอยากกินไหม
อ่ะเดี๋ยวพ่อกินบ้างนะ งั้นแค่นี้ก่อนคลิปเนี้ยพ่อต้องกินบ้างแล้วอ่ะ โอเคปิดคลิป
เดี๋ยวพูดน้ำใหม่แล้วบาย